เปลี่ยนไหม แต่ว่ายังขยับปากได้ไม่เยอะเลย I'm back สวัสดีกลับมาแล้ว แต่ว่าขยับปากได้ไม่เยอะเห็นไหม ยังไม่เข้าเลยนี่มันยังมีบวมอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ เห็นไหม ยังบวมตรงนี้ก็ยังบวม จมูกก็ยังบวมอาจจะน่าจะลดลงอีก แต่ว่าอัพแบบได้แค่นี้ ยังเจ็บอยู่ไหมไม่เจ็บแล้ว มีเจ็บช่วง 2-3 วันแรกอะไรเงี้ย มีปวดปวดแล้วก็ถ้าใครจะไปทำก็ ทาลีนอลไทย โกเฟนไทยดีที่สุดเอาไปด้วย อย่าจับแรงๆเดี๋ยวช้ำโอเค ไหนมีใครจะถามอะไรถามมา พี่ติ๊กกี้ ผอมลงด้วยผอมประมาณ 4-5 โลประมาณเนี้ยผอมลงเพราะว่ากินไม่ค่อยได้ ตอนทำมีผลข้างเคียงอะไรไหมคะตอนนี้ก็คือมีผลข้างเคียงแค่อ้าปากยังไม่ได้ ขนาดนั้น ออกงานวันไหนครับอยากเจอ ต้องดูก่อนนะดูความพร้อมก่อน หน้าคมขึ้นกับกูกายังเจ็บไหมคะไม่เจ็บแล้วคือผ่านไป3 วัน3 วันก็ยังมีเจ็บเจ็บบ้างนิดหน่อยแต่ว่าก็เป็นจุดๆไปอะไรเงี้ยถ้ามันโดนกระแทกแรงหรือว่าเราทำอะไรแรงๆมันก็จะเจ็บอยู่แต่ว่า ส่วนใหญ่ไม่เจ็บนะ เขาบอกว่าอีกประมาณ คือครบ1 เดือนก็คือหน้าก็จะอยู่ไม่บวมขนาดนั้นแล้วก็3 เดือนก็จะเริ่ม เหมือนเข้าที่6 เดือนก็จะรัดปีหนึ่งถึงจะแบบ ทุกอย่างมันคงที่ตอน1 ปีอะไรเงี้ย ตอนนี้น่าจะผ่านมาวัน23 วัน หลังการผ่าตัด ใครจะไปแนะนำเลยดูหน้าดิ AB ที่เกาหลีสุด หน้าผากไม่ได้ทำจ้า ไม่ทำหน้าผากกับปากไม่ได้ทำ ตานิดเดียว ตาก็ไม่ได้กรีด ปากตึงๆไหมปาก ไม่ได้ทำอ่ะมันไม่ได้ตึงปากมันตึงตรงนี้ช่วงนี้มากกว่า เนี่ย ผิวฉ่ำ พี่วุฒิก็คือประโคมผิวสุดๆมาร์กหน้าทุกวันเพราะว่าตอนทำหลังทำเสร็จอ่ะมันมีความบวมอ่ะมันมีความบวมแล้วมันตึงตึงแล้วมันก็แห้งอะไรเงี้ย ไม่เห็นรอยเลยจริงๆ ไม่มีรอย หมอเย็บดีมากเย็บสวยมาก ก็คือมันยังจะต้องยุบไปอีก ยุบไปอีก ตาก็คือมีปัญหาที่มันตาเราเล็กใช่ไหมเขาก็เปิดหางตาให้ หายดียังก็คือเริ่มทำงานแล้ว เริ่มทำงานแล้วแต่หน้าก็ตอนนี้ ก็คงยังไม่ได้เปลี่ยนมากหรือก็เปลี่ยนแล้ว หรือมันเปลี่ยนแล้วแต่ว่านี้ยังรู้สึกว่ามันไม่ได้เปลี่ยนมากขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาบอกว่าสัก3 เดือนจะเริ่มเปลี่ยนแต่ก็ดีนะก็คือเป็นหน้าเก่าให้ทุกคนแบบ อันนี้ก่อน ไม่บวมแล้วใช่ไหมยังบวมอยู่จ้ะนี่เห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ยบวมทั้งหมดเนี่ยบวม เห็นไหม เนี่ย บวมตรงเนี้ยบวมบวมเนี่ยถ้ามันจับแล้วขึ้นไปทั้งก้อนเนี่ยบวมหมดเห็นปะ เนี่ยบวม เนี่ยตรงนี้ยิ่งบวมเลย เนี่ย ตรงเนี้ยบวมเนี่ยบวม เนี่ยบวมหมดเลย แต่จมูกก็คือ ก็น่าจะหายเร็วสุดนะ ก็ดี ก็เริ่มเปลี่ยนนะเราลดบวมสวยๆเนาะ จมูกทรงอะไร จมูกเอาจริงเขาทำจมูกปังเนาะ ปังมากไปที่ AB เลยเขาจะเลือกทรงให้มันเหมาะกับหน้าเราอ่ะแล้วเขาก็จะพูดตรงๆเลยแล้วเขาก็จะมีพวกที่เป็นแบบ สแกนรอบหน้า เขาก็จะรู้ว่ามันควรจะ รับหน้ารับยังไงอะไรเงี้ย เนาะจมูกสวยมากจมูกสวยมาก หันข้างหน่อยค่ะนี่ค่ะหันข้าง คางคือเขาแค่เลื่อนคางอ่ะเขาไม่ได้ใส่ซิลิโคนไม่ได้ใส่อะไร ก็คือในหน้าแทบจะไม่มีซิลิโคนเลย Looking good. God love you Chinese fan. I'm love you too. ทุกคนก็จะบอกปากสวยมากปากสวยไม่ได้ทำปาก ก็จะยิ้มก็จะตึงๆหน่อยไหม แต่ข้างนี้ก็จะบวมกว่าหน่อย เอาจริงๆตอนนี้ก็คืออาจจะเป็นเพราะน้ำหนักลดด้วยก็อาจจะทำให้เห็นโครงหน้าชัดขึ้นทุกคนอาจจะรู้สึกว่าโอ๊ยมันเหมือนเห็นบวมน้อยลง เห็นโครงหน้าชัดแต่จริงๆมันยังนะแต่ว่าอาจจะเพราะน้ำหนักลด ไป คือตอนนั้นน้ำหนักอยู่ประมาณ74 75ตอนนี้เหลือประมาณ69อะไรเงี้ย ลดไป 5-6 โลอะไรเงี้ย 4-5-6 โล ก็ช่วยได้เยอะ มาคิดถึงเหมือนกันไม่ได้ไลฟ์เลยก็เลย มาไลฟ์หน่อยลองมาดูหน่อยว่า คิดถึงทุกคน แต่ก็เริ่มกลับมาทำงานแล้วจ้า ฉันกลับมาแล้ว Where in Nest and Susu Pika Them work ยังไม่ได้เจอ NetJames เหมือนกันทุกคนต้องหลบทางตัวแม่จะเดินหรอ ยังบวมอยู่อันนี้ก็ใส่ฟิลเตอร์ด้วยมันก็ช่วยไง ถ้าไม่ใส่ฟิลเตอร์ เนี่ยถ้าไม่ใส่ฟิลเตอร์มันก็คือจะมีแบบรอยช้ำๆตรงนี้หน่อย เจอซีนุนิวแล้ว เจอแค่ซีนุนิว เมื่อวาน แล้วก็ไปแล้วก็ในกองก็แบบโอ้ ในกองก็คือฮาเพราะว่าหน้าเปลี่ยน แวะเข้ามาเล่นแป๊บหนึ่งนะ นู่นนิววันเลยพี่ก้าความสวยกำลังจะแต่งคิวหนึ่งแล้ว แต่งไม่ได้หรอก แต่งยากอยู่ ถ้าเรื่องเทคนิคในการเข้าหาเราก็ต้องสู้ตายแต่เรื่องหน้าเรายังสู้เขาไม่ได้ค่ะ ต้องใช้เวลา ต้องทำอีกหลายอย่าง ซีนิวก็ให้กำลังใจส่วนใหญ่ซีนิวก็จะไม่มาถามประมาณว่าคือกันไหมซีนิว ส่วนใหญ่ไม่ถามว่าแบบ พี่โอ๊ยหน้าเป็นยังไงบ้างดูขอดูหน่อยซีนิวก็จะถามแค่แบบ เจ็บไหม มีตรงไหนยังเจ็บอยู่ไหมอะไรเงี้ยซึ่งเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะ วันเจออ่ะ ก็พุ่งเข้ามาทั้งคู่แล้วก็แบบยังเจ็บอยู่ไหมตอนทำเจ็บไหมตอนนี้แบบ เป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างเจ็บอีกไหมอะไรเงี้ย มาทางเชิงเป็นห่วงมากกว่า คิดถึงไลฟ์หรอ พอพูดถึง ฉันอาจจะต้องกินยาหน่อยนะ ทุกคนเชียร์ให้สู้นุนิวสุดๆเธอจะให้ฉันทำหน้ามาแล้วเขาก็ยังไม่รักฉันอย่างเงี้ยให้ฉันเจ็บหรอ ให้ฉันเจ็บทำหน้าเจ็บไม่เท่าไหร่ นี่ต้องเจ็บที่หัวใจอย่างเงี้ยมันไม่ได้ไหม ก็มา ไปอยู่เกาหลีมาอ่ะอันนี้ให้ดูหน้าเต็มๆมันยังบวมอยู่เห็นไหม ยังบวมอยู่เห็นไหม ขอหายดีก่อนเดี๋ยวว่ากัน สู้ไม่สู้ขอหายก่อน เมื่อเจอพี่โชคยังไม่เจอแต่ว่า FaceTime โชคก็จะบอกว่าน่ารักปากน่ารักงุ้มงิมงุ้มงิมอะไรเงี้ย ดูมันเคี้ยวฉันอยู่ คุณก็จะแต่งคิวหนึ่งของทุกคู่หลบไปคนตัวจะเดิน สวยขึ้นเลยเหรอ ผมบอกมาแต่ว่าคิดว่าจะไปตัดผม <laughs> อยากตัดผมสั้นแล้วเพราะว่า รำคาญอ่ะ รำคาญอ่ะ ใช่ไปปังแน่นอน หัวคิวสั่นคลอนกันเป็นแถวแล้วตอนนี้ใช่ ฉันมาเพื่อฆ่า เอาแบบอายุ14เลยในรุ่นดีพี่ก้าสู้คู่ไหนได้บ้างคะ เป็นคำถามที่ดีแล้วต้อง challenge คุณก้าคิดถึงเป็นไงบ้าง ก็ขยับปากได้น้อยแต่ว่าตอนแรกเขาก็ขยับปากได้น้อย น่าจะพูดได้ยากสุดท้ายก็ขี้เมาไง พูดได้ชัดเจนสุดๆ เริ่มถ่ายซีรีส์เลยไหมคะตอนนี้ก็เริ่มทำงานกันหนักหน่วง สุดๆจริงทำงานหนักหน่วงมา 2-3 เดือนแล้ว เมื่อไหร่พร้อมเราก็เต็มที่กันแน่ๆไม่ต้องห่วง ผมอยากมาชนะทุกอย่างเข้าใจค่ะ จริงๆคือเด็กๆอ่ะก็ไม่ได้แค่เห็นหน้านี้นะเด็กๆก็คือจะเห็นหน้าบวมๆของฉันมาตลอดก็คือทุกคนจะโทรมาถามตลอดว่าแบบเป็นไงบ้างจริงๆอยากดูหน้าแหละฉันรู้ ใกล้หายแล้วค่ะปังมาก สวยจริงไม่ได้ยอเลย ที่มันสวยเพราะฟิลเตอร์ด้วยอะจริง เริ่มไม่บวมแล้วเนาะ แต่เขาบอกว่ายังยุบอีกมัน 60-70% อะไรเงี้ย ทานอะไรได้ไม่ได้บ้าง หมอบอกว่าห้ามทานปลาร้าอย่างเดียว ในช่วง1 เดือนครบ1 เดือนก็ปกติ แต่ ยังเจ็บอยู่ไหมไม่เจ็บแล้วตั้งแต่3 วันแรกก็ไม่เจ็บแล้วอาจจะมีเจ็บเป็นบางพื้นที่บ้าง เนาะ ทานข้าวได้ปกติแล้วยังแต่ว่ายังอ้าปากได้ประมาณ เท่านี้ อ้าปากได้เท่านี้ ตอนนี้กี่วันแล้วตอนนี้ประมาณ23 วัน ตอนนี้ประมาณ23 วันซึ่งเขาบอกว่า1 เดือนก็จะเริ่มแบบ ก็จะเริ่มยุบ เยอะตอน1 เดือนแล้วก็3 เดือนจะเริ่มแบบเริ่มเห็นโครงหน้าใหม่ๆแล้วก็6 เดือนก็จะเริ่มรัดตัว1 ปีก็จริงๆ1 ปีก็จะพอดี ตอนทำเจ็บไหมตอนทำไม่เจ็บ เลย เพราะว่าหลับ นอนหลับ หลับไปเลยตื่นมาก็มีอาการปวดแต่ก็ได้ยาต่างๆที่ช่วย ทรมานอย่างเดียวคือ หลังผ่าตัดไม่ได้กินน้ำเราเป็นคนกินน้ำเยอะ หลังผ่าตัดเราไม่ได้กินน้ำไปประมาณ 4-6 ชั่วโมงประมาณ 4-5 ชั่วโมงอะไรเงี้ย พอได้กินน้ำก็ทุกอย่างก็ สบายแหละ ตรงไหนเจ็บสุดเอาจริงมันทำหลายที่มันก็เลยเจ็บรวมๆอ่ะจนไม่รู้ตรงไหนเจ็บสุดแต่ว่าถ้าเอาความเป็นจริงคือช่วงเนี้ย ช่วงดูดไขมันช่วง น่าจะ แป๊บๆสุดไม่เรียกว่าเจ็บเรียกว่าแป๊บๆหมอใช้เวลาทำนานไหมเข้าไปตอนประมาณ 10:30 ออกมาตอนประมาณ สองทุ่มครึ่ง ประมาณ10 ชั่วโมงมา 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ประมาณ10 ชั่วโมง หันข้างให้ดูหน่อย ไปเลยเก็บเงินไปทำแต่ว่าที่ AB ราคาก็จะแรงหน่อยเพราะว่าเหมือนเขาบอกว่าให้ซื้อ ความเก่งของหมอซึ่งตอนเราทำออกมาเราก็รู้สึกเลยว่าเออเก่งจริงๆต้องยอมให้เขานะ แล้วก็ให้คำปรึกษาดี ไม่รีบเวลาให้คำปรึกษาไม่ได้รีบ ออกไปเขาค่อยๆแล้วก็เขาจะถามเราแล้วเราก็คุยกับเขาเขาก็จะเอาแบบนี้ปุ๊บ พอเราปรึกษาเสร็จปุ๊บก่อนวัดก่อนที่จะทำอ่ะก่อนที่จะเข้าห้องผ่าตัดทั้งหมดอ่ะหมอก็จะมาเอาใหม่คุยกับเราใหม่อีกรอบนึงเพื่อความแน่ใจอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็เลยได้อย่างที่คิด อ่ะตอนนี้แวะมาเท่านี้ เดี๋ยวมาใหม่ เรามันยุบกว่านี้ โอเคไหม โอเคไหม ขอไปทำงานทำการต่อนี้แวะมาพัก เนาะ ไม่เคยสั่นก่อนหน้านี้เลย โอเคบ๊ายบาย